ปรัชญาครับ
ขอบคุณครับพี่
ไปขโมยมือครูมา
อะไรนะฮะ
ไปขโมยมือครูมาเลยเป่าดี
อ๋อ
ชั้นครูจริงๆผมไม่ใช่ชั้นครูหรอกก็เป็นลูกศิษย์ที่แบบคนหนึ่งที่ชอบดนตรีไทย
อ๋อ
ครับแต่เมื่อกี้คุณผู้ชมครับ
ครับ
ทักนางรำไม่มีในสคริปต์นะครับ คุณทักนางไม่ได้นะครับคุณต้องทักน้อง
เออ
ไม่มี
เลย
ใช่ใช่
สคริปต์ผมเขาจดไว้ข้าง
มันไม่มีสคริปต์นี่สคริปต์
ไม่มี
ๆไม่แต่ว่าวันนี้แบงค์อะร้องเพลงดีมาก
บอก
เปลี่ยนเรื่อง
เลยนะ ไม่
เปลี่ยนเรื่อง
คือแล้วบอกเลยว่าผมไม่เคยเห็นแบงค์อะตีระนาดกับร้องเพลงพร้อมกันเอาเรื่องนี้ก่อน ไม่เราก็ต้องชมเขาเพราะเขามาทำการแสดงให้เรา
อ่า
ต้องขอบคุณครูไก่ แต่ว่าเอาจริงๆนะแบงค์นี่ตอนนี้แทบจะเป็นมือหนึ่งของเพลงเอกเลยก็ว่าได้
อุ้ยไม่หรอกพี่นี่ระดับอาจารย์นี่เขาได้ทั้งเป่าได้ทั้งตีได้ทั้งร้อง
นี่เขาเป็นมือคุย
เขาตีก็ได้พี่
ตีระนาดเป็นเหรอ
เอาเขาตีมาก่อนนะตีระนาดมาก่อนเป่าขลุ่ย
เอาแบงค์ฝึกมากี่ปี
แม่งฝึกมาปีหนึ่ง
1 ปี
หนึ่งปี
และนี่ฝึกมากี่ปี
พี่ฝึกมากี่ปีระนาด
25 ปี
25 ปี
25 ปีเนี่ยเห็นไหมระดับอาจารย์เนี่ย
ตีตั้งแต่5 ขวบเลยเหรอ
ตีแก่ตัวเท่านี้
ครับคือ
นี่คนปะเนี่ย
คนนอนตี
เอางี้
จักรจี้เหลือเกิน
คือพี่เนี่ยเรื่องของเรื่องเนี่ยพี่แต่งชุดแบบบัมมาขนาดเนี้ย
ครับ
พอดีพี่มีเพลงอยู่เพลงหนึ่งอยาก
ร้องเพลงร็อกแน่นอนอย่างนี้
เป็นเพลงร็อกแล้วก็อะไรวะเนี่ย
ร้องอะไรเพชรเต็มตัวขนาดนี้
<laughs>
พี่มีกรลิเกมา
โอ้ย อ๋อ
มีเตรียมกรลิเกมา
มีขายของนอกสคริปต์ด้วยนะ
อยากจะร้องลิเกสักนิดนึง
เพิ่มเติม ดีดีดี
ก็เลยแบบว่าจะอยากได้เสียงระนาดมาแบบว่าขึ้นต้นให้พี่หน่อยแบบเหมือนเวลาพระเอกออกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจะให้ตีให้
แบบ แต่ว่านี่1 ปีใช่ไหม
ใช่พี่
1 ปีก็น่าจะยังไม่มืออาชีพเท่าไหร่ ขอมืออาชีพแล้วกัน
ได้ครับ
ขอ25 ปีมาตีให้หน่อยได้ไหมฮะ
พร้อมเสมอครับ
ได้พี่
โอ้ยขอบคุณโบ๊ทมากครับงั้นเดี๋ยว
ยินดีครับ
ให้แบงค์ไปพักผ่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณแบงค์มากครับเสียงปรบมือให้กับแบงค์หน่อยครับ
ได้ครับพี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
สุดยอดครับน้องแบงค์ สู้ๆนะ
หล่อด้วยเก่งด้วยนะครับ
สู้ๆเดี๋ยว
ไม่ก็คืออย่างนี้เดี๋ยวพี่จะร้องลิเก
เดี๋ยว แบงค์ ยืมระนาดหน่อย
ฮะ
เดี๋ยวนะ
ยืมระนาดหน่อย
25 ปีที่ผ่านมาพี่ไม่มีระนาดของตัวเองเลยเหรอ
เฮ้ย ไม่มี
โอ้ชมเมื่อกี้ชมไปว่าเป็นปรมาจารย์เลยนะพี่
บ้านโบ๊ทปรัชญาครับโปรดซื้อระนาดให้กับโบ๊ทด้วยนะครับ
คุณครับ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้มีระนาดไปส่งนี่ตลกเลยนะครับ
เอ้ยดี อะไรเนี่ยเป็นมือระนาด25 ปีไม่มีระนาด
ขอยืมหน่อยขอยืมหน่อย
ยืมหน่อยแบงค์ของพี่ขอให้เพื่อนพี่หน่อย
ได้ได้ได้
ขอยืมหน่อยนะ
ได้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 
โอเคโอเค
ฝากด้วยนะพี่ฝาก
ได้ครับ
ดูแลอย่างดีนะนี่ลูกรัก
เฮ้ยเดี๋ยว
ครับพี่
เอาคุยไปเก็บด้วย
โอ้
โอ้ย ตายแล้ว
เราก็นึกว่าจะเรียกเราทำไม
เขาเป็นแชมป์ซีซั่น
ขอบคุณครับ
ครับพี่
2คุณก็ใช้เขาซะ
ครอบครัวเพลงเอกไง ช่วยกันทำมาหากิน
นี่เอาเรื่องนี้ดีกว่า
ได้
คือพี่เนี่ยแต่งกลลิเกไม่ได้แต่งหรอกไปเอาของเขาไปให้คนอื่นเขาแต่งให้ แล้วทีนี้ปุ๊บแบบว่าอยากจะมีแบบราชินีเกลินขึ้นมาสักนิดนึง
อ๋อเกี่ยวกับลิเก
เกี่ยวกับลิเก
ผมรู้จักลิเก
แล้ว พี่จะขึ้นต้นปุ๊บพี่ต่อเข้าเพลงเลย
เอาได้
โอเคอ่ะเสียงปรบมือให้กับโบ๊ทปรัชญาหน่อยครับ